สวัสดีครับ บทที่ เก้า นะครับ บทนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึง Basic React Component นะครับ เราจะมาเริ่มแบบทำพวก Component กันละนะอย่างแรกที่ผมพูดถึงอยากพูดถึงเลยก็คือพวกเรื่อง Event พวก on click นะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันสนุก นะครับ ผมเริ่มไม่เหมือนคนอื่นเขาแล้วกัน ผมมาเริ่มอันนี้ก่อน พอกดแล้วมันล็อกมันรู้สึกมันสนุกดีนะครับ ฉะนั้นเราจะมาทำยังไงนะครับ แล้วก็ไปหามาสัก project หนึ่งนะครับ ที่เคยทำมานะครับ project อะไรได้นะครับ อย่างนี้ผมเอาบทที่เจ็ดมานะครับ ไปสร้าง project เล่นๆมาตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็หน้า index นะครับ มันจะไม่มีอะไรเลยนะครับ ไปดูที่ localhost เนี่ย มันจะมีแค่คำว่า router demo นะครับ หน้า index ผมก็จะไปใส่ปุ่มสักปุ่มหนึ่งนะ button ตั้งชื่อว่า hello world จริงๆ อย่างนี้ใน router demo นี่ออกไปเลย โอเค พอเราตั้งปุ่มขึ้นมาปุ๊บนะครับ อันนี้เป็นปุ่ม ที่เกี่ยวกับ basic React Component เลยนะครับ ก็หวังว่าจะสนุกไปกับมันนะครับ สวัสดีครับ